ครับ สวัสดีครับ วันนี้รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับ ก็ สไตล์ ใหม่นะครับ ก็ซื้อวันนี้รีวิวผ่านมาผ่านไปเกี่ยวกับหมวกกันน็อกนะครับ รุ่น Index นะครับ รุ่น Astro นะครับผม ดีผมซื้อมาใช้ ช่วงโปรโมชั่น 11 11 นะครับ ก็จะรีวิวให้เพื่อนดูนะครับว่าเผื่อใครจะซื้อสนใจแบบผมนะครับ ผมซื้อไซส์ XL นะครับ รุ่นนี้ระบายอากาศนะครับ มีระบายอากาศหลายจุดนะครับ จากทดสอบดูแล้วเนี่ยเย็นนะครับ มีมอกนะครับผม มีมอกแล้วก็รุ่นนี้นี่เปลือก มีแว่นตากันแดดให้เราด้วยนะครับ ส่วนชิลก็เป็นพลาสติกนะครับ เป็นสีใสนะครับผม เป็นสีใสนะครับ เป็นสีใส แล้วก็ตรงนี้เราก็เปิดนะฮะเปิดได้เดี๋ยวแป๊บนะครับ ก็เวลาเปิดหน้ากากแล้วก็ตรงนี้เขาจะมีที่ล็อก เนี่ยมันจะแน่นหนามากคือขับคือหน้ากากมันก็ไม่กระพือนะครับผม มีที่ล็อกให้ ก็เวลาเปิดเราก็แย้งขึ้นมานิดนึงนะครับ ได้หลายมีอยู่3ระดับนะครับผม อันส่วนชิลก็ แว่นตานี่เป็นประหลอดนะครับผม ก็จากทดสอบดูแล้วก็โอเคครับผม ให้แสงสว่างนะครับ แล้วก็ ตอนกลางคืนก็ดึงขึ้นแล้วก็ใช้ชิวหน้าใสๆนะครับขับดีครับ เปิดได้นะ ครับเนี่ยเปิดได้นะครับเห็นไหมครับ เปิดได้นะครับ ข้างใน นี่เขาบอกว่าถอดมาซักได้นะครับผมจาก ใส่ครั้งแรกนี่ของผมเบอร์ XL นะครับ ใส่ครั้งแรกนี้รู้สึกจะ คับๆหน่อย สักถอดไปเรื่อยๆก็จะรู้สึกสบายขึ้นนะครับ รู้สึกฟองน้ำมันเข้ากับรูปใบหน้าเข้ากับรูปหัวเรานะครับผม XL แล้วก็สายรัดเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นสายรัดแบบนิรภัยนะครับผมดึงออกได้ ดึงได้ ดึงสบายนะครับ ดึงเข้าดึงออกนะเสียบ ส่วน ตรงนี้เราเห็นไหมฮะเห็นตรงแว่นตาไหมครับ แว่นตานี่นะดึงเข้านะ ดึงออกนะครับ เก็บเข้าเก็บออกได้ เข้าเก็บออกได้นะครับ แข็งหน่อย เปิดได้ครับ เวลาใส่ก็เปิดได้ครับ ง่ายง่าย ก็ขออภัยในความมือใหม่ของการรีวิวหมวกกันน็อกนะครับ ก็ซื้อมาใช้งาน ก็เลยรีวิวเก็บไว้เผื่อใครสนใจนะครับผม ส่วนการปลดล็อกชิวหน้านี่หน้ากากนี้ก็คือ กดล็อกตรงนี้นะฮะเขาก็จะดึงออกมาเลยนะฮะกด นะครับ แล้วก็ดันออกมาเลย เปลี่ยนอันใหม่ได้ ก็ล็อกเก็บไว้นะครับ โอเคเลยเยี่ยมนะฮะ แล้วก็ตรงนี้มีระบายอากาศได้ปิดเปิดดูระบายอากาศได้อยากให้ลมเข้าไหมอยากให้ลมเข้าไหมฮะเห็นไหม ลมก็จะเข้า ลมจะเข้านะครับเหมาะนะครับถอดได้สวยงามครับผม สวยงามมาก แล้วก็ดูแข็งแรงนะครับ Astro นะครับผมสีขาว ฮะระบายอากาศมี ถอดเข้าถอดออกได้นะครับผม เปลี่ยนไปซักได้เปลี่ยนผ้าข้างในซักได้นะครับผม เปลี่ยนผ้าข้างในนุ่มมากนะฮะมี รองรับกระชับหัวนะครับผม ไงก็ขอบคุณสำหรับผู้เข้ามารับชมนะครับ ส่วนใครอยากสนใจซื้อก็ลองจัดหากันมาดูนะครับผม Astro นะครับเด็ก ชิวเป็นสีใสนะครับผมสีใส โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ